มีแอดมินดูแลดีฝากไว้ด้วยรับสู่เว็บสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง C H หนึ่งหนึ่งหนึ่ง C H บริการชำนาญบริการชำนาญช่วยเล่นตัว P B S F ว่าซีโรบอทเล่นได้ไม่โดนแบนอย่ามัวแต่คิดนาน
โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ในช่อง สี่หนึ่งหนึ่งหก CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปร PB RED นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจเช่านะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เช่ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่โลโก้ผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากเป็นตัว test เนาะก็คลิกขวา Run Admin ได้เลยครับ แล้วก็นำคีย์ที่ซื้อจากในเว็บมากรอกนะครับผมรอหน้าเกมนะครับ แนะนำต้องปรับเป็นจอเล็กเท่านั้นนะครับ ถึงจะรันโปรติดนะครับส่วนใครที่ชอบเล่นจอใหญ่ เวลาโปรติดปุ๊บก็ปรับเป็นจอใหญ่ได้เลย ก็จะมีฟังก์ชันการถ่ายจอนะครับผมแต่ผมจะปิดทำคลิปให้ดูนะครับโครงสร้างตัวละครปรับสีได้นะครับผมปรับได้ทุกสีเลยนะ แล้วแต่ชอบนะครับผมก็ผมจะเปิดประมาณนี้ละกัน วันนี้ผมจะมายิงแบบไม่ได้เวอร์เกินนะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันเนียนแล้วแหละครับ ผมจะเซตไว้ประมาณนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเพิ่มเลยส่วนไม่กระจายก็ไม่เปิดนะครับ เป็นฟังก์ชันเนียนเนาะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก สี่หนึ่งหนึ่งหก CH นะครับ